สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ เป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมลงไปให้เป็นเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็ สองตัวล่างออกหกเจ็ดเข้าที่หลักหน่วยนะครับ สถิติสูตรนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดงวดนะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับว่าสูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับแล้ววันนี้ก็จะมีสูตรใหม่ลงให้ดูอีกสองสูตรนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรไหน มันเข้าก็คำนวณต่อนะครับสูตรไหนหลุดไป เดี๋ยวค่อยหาสูตรใหม่มาทดแทนนะครับ สูตรนี้นะครับวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักหมื่นบวกหลักพันสองครั้งนะครับบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกห้าคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวซึ่งงวดที่ผ่านมา เข้าที่เลขเจ็ดในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่กันเลยนะว่าสูตรนี้ จะได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักหมื่นนี่นะครับหลักหมื่นบวกหลักพันสองครั้งนะครับหลักหมื่นเลขเจ็ด บวกหลักพันนะครับสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง บวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง เจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขเก้า บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับเจ็ด เจ็ด สิบสี่ บวกเลขห้าคงที่นะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสิบสี่ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบสามบวกเก้านะครับได้สามสิบสอง สามสิบสองบวกสี่ สามสิบหก สามสิบหกก็เป็นสี่สิบหก สี่สิบหกนะบวกห้า ห้าสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง สูตรเก่านะครับ ที่เข้าในงวดที่ผ่านมางวดใหม่คำนวณได้เลขหนึ่ง ท่านผู้ชมว่าหนึ่งมันจะมาหรือไม่นะครับ แต่ก็ต้องย้ำบอกไว้ก่อนนะว่าสูตรมันเดินมาเกินสิบงวดแล้วนะครับงวดต่อไป มันก็มีโอกาสที่จะหลุดได้เช่นกันนะครับถ้าสูตรไหนที่เกินสิบงวดแล้วนี่ ต้องคิดไว้เลยนะครับมันมีโอกาสหลุดสูงนะครับ ถ้าสูตรอยู่ในระยะหกงวดเจ็ดงวดเนี่ยมีโอกาสไปต่อนี่มัน มันตัวเลขยาวแต่ไม่แน่มันก็อาจจะ เข้าต่อก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน อยู่ที่ใครชอบหรือไม่ชอบเลขหนึ่งตัวนี้นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูก่อนนะครับเพราะว่าเวลายังมีอีกหลายวันเดี๋ยวค่อยไปตัดสินใจอีกที ว่าจะเป็นเลขหนึ่งหรือเปล่า นอกจากวันนี้นะครับสูตรวิ่งล่าง สูตรเก่าตัวเดียวแล้วก็จะมีสูตรใหม่ลงให้อีกสองสูตร เอามาดูสูตรใหม่ก่อนนะครับสูตรใหม่อันนี้เป็นสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรใหม่ สองสูตรนะครับ วิธีการคำนวณนะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักร้อยบนบวกหลักหน่วยบนสองครั้ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกสองคงที่ได้ตัวเดียวนะครับสูตรที่สองใช้หลักแสนบวกร้อยบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง บวกร้อยท้ายครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ บวกห้าคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวเช่นกันมาดูสถิติ ย้อนหลัง งวดแรกเข้าตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดสาม ทั้งสองสูตรก็คำนวณได้เลขเจ็ดเหมือนกันนะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดสาม เจ็ด ก็เข้าในตำแหน่ง สิบล่างนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดต่อมา คำนวณได้เลขเก้าเหมือนกันแล้วออกเบิ้ลเก้าเก้านะครับ ก็เข้าทั้งสองสูตร งวดถัดมาคำนวณได้เลขเจ็ดเหมือนกันนะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดมาในตำแหน่ง หลักสิบล่างถูกทั้งสองสูตร งวดถัดมาคำนวณได้เลขหกเหมือนกัน ผลรางวัลออกหกห้านะครับหกเข้าที่สิบล่าง ก็มาทั้งสองสูตร งวดถัดมาคำนวณได้เลขเก้าเหมือนกันทั้งสองสูตร ผลรางวัลออกเบิ้ลเก้าเก้านะครับก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เลขเก้าเหมือนกันอีกนะครับ ผลรางวัลออกศูนย์เก้านะครับเก้าเข้าที่หน่วยล่าง งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งคำนวณได้เลขสามสูตรที่สองคำนวณได้เลขศูนย์ถ้าตัวเลขไม่ตรงกันแบบนี้ก็จับจับคู่ได้เลยนะครับก็เป็นสามศูนย์หรือศูนย์สามออกสามศูนย์นะครับก็เข้าตรงนะครับงวดนี้ ทั้งสามทั้งศูนย์มาครบเลยนะครับ งวดถัดมานะครับทั้งสองสูตรคำนวณได้ตัวเดียวกันคือได้เลขหก ผลรางวัลออกหนึ่งหกนะครับงวดนี้เลขหกมาที่หน่วยล่าง ก็เข้าทั้งสองสูตร งวดถัดมา สูตรที่หนึ่ง คำนวณได้เลขหกสูตรที่สองคำนวณได้เลขสอง ก็ได้ชุดเดียวหรือหกสองหรือสองหกนะครับผลรางวัลออกหกสองวันนี้ก็เข้าตรงนะครับ ก็มาทั้งสองสูตรนะครับสิบหน่วย มาดูงวดถัดมาสูตรที่หนึ่งได้เลขหนึ่งสูตรที่สองก็ได้เลขหนึ่งได้เลขเดียวกัน ผลรางวัลออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะก็มาครบนะครับ ข้ามมาดูงวดล่าสุดนะครับ สูตรที่หนึ่ง คำนวณได้เลขหก สูตรที่สองคำนวณได้เลขเจ็ด มันก็จับคู่ได้หกเจ็ดหรือเจ็ดหก นะครับผลรางวัลงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปเมื่อวานนะครับเลขท้ายสองตัวล่างออกหกเจ็ดนะมาครบเลยนะครับทั้งหลักสิบทั้งหลักหน่วย สูตรนี้เป็นสูตรที่ผมทำสถิติเอาไว้ตั้งแต่ในงวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับผมทำสถิติไว้หน้านี้อยู่ประมาณเก้าสูตรนะครับเก้าสูตร ผลปรากฏว่าหลุด หลุดไป แปดสูตร นี่ไม่มีไม่เข้านะครับ มีอยู่สองสูตรนี้ที่มีเลขหก กับเลขเจ็ดนะครับ งวดนี้ คำนวณได้ สองกับสี่นะครับสองกับสี่อ่าเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูว่ามันคำนวณได้สองกับสี่จริงหรือเปล่านะครับ นี่คือ สูตรที่ผมทำสถิติเอาไว้นะครับ ทุกข้อมูลก็ลงให้ดูตามความเป็นจริงนะครับ ส่วนงวดใหม่มันจะเข้าหรือไม่เข้าตรงนี้ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับ เอาข้อมูลมาลงให้ดูเท่านั้นเองนะครับเอามาดูงวดใหม่นะครับ ว่ามันจะคำนวณได้ตัวเลขอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ไหมนะมาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่ง หลักร้อยบนเลขเจ็ด บวกหลักหน่วยบนสองครั้ง สองบวกสองได้สี่ บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองเลขสาม บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขเก้า บวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับสามสามเก้านะครับ สามบวกกันสามครั้งได้เก้าและบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองเลขสี่ ตัวสุดท้ายบวกเลขสองคงที่นะครับ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า สิบห้าบวกสามได้สิบแปด สิบแปดบวกเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้าได้สามสิบหก สามสิบหก มาบวกอีกสี่นะครับสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสองได้เลขสอง นะครับได้เลขสองมันก็จะตรงกันกับสูตรแรกที่ผมให้ดู นะครับนี่ได้เลขสอง นี่เป็นข้อมูลเก่า ในงวดที่ผ่านมานี่ผมก็ยังเลือกไม่ถูกนะมันมีเกือบทุกตัวนะครับ มันยากมากที่เราจะเลือกถูกนะครับมันก็ต้องดวงจริงๆนะครับนี่สูตรแรกเลยเลขหก งวดก่อนงวดนี้ก็ได้เลขสอง ส่วนสูตรที่สองงวดก่อนได้เลขเจ็ด งวดนี้ได้เลขสี่นี่นะครับ ที่มันได้หกเจ็ดนี่นะครับเอาเข้ามามาดูสูตรที่สองนะครับว่า มันจะคำนวณได้เลขสี่ตามที่ผมบอกไว้หรือเปล่านะครับเอามาดูก่อนนะครับ มาดู สูตรที่สอง จะใช้หลักแสนนะครับผมหลักแสนเลขสี่ มาบวกหลักร้อยบนเลขเจ็ด บวกหน่วยบนเลขสอง บวกหลักสิบล่างเลขหก บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด บวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสาม บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งเจ็ดเจ็ดสิบสี่ บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกหน่วยบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งสี่บวกสี่ได้แปด ตัวสุดท้ายบวกเลขห้าคงที่นะครับ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองสิบสาม สิบสามบวกหกสิบเก้า สิบเก้านะครับบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามก็ได้สามสิบ สามสิบบวกสิบสี่ก็เป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสี่บวกเจ็ด ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดบวกแปด ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้ามาบวกอีกห้า หกสิบสี่ ได้เลขสี่ นะครับได้เลขสี่ ก็ตรง กับ ที่ให้ดูนะครับนี่ได้สองสูตรนี้ได้เลขสี่ นะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับว่าตรงกันหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปสรุปในช่วงท้ายอีกที อันนี้เป็นข้อมูลเก่า ที่ผมนำมาฝากเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะมาหรือไม่มานะครับทุกข้อมูล เอามาลงให้ดูเผื่อใครจะชอบนะเผื่อใครจะชอบดังนั้นสูตรที่หนึ่งเราจะได้เลขสอง สูตรที่สองเราจะได้เลขสี่ นี่ครับ จะมาหรือไม่ <laughs> อันนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะครับผมรอดูในวันที่หนึ่งกันยายนนะครับเราถึงจะรู้คำตอบ สถิติย้อนหลังนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดงวดเท่ากันนะครับสิบเอ็ดงวดเท่ากันเลยนะครับ เท่ากันกับสูตรสูตรที่ลงให้ ในงวดที่ผ่านมานี่สูตรที่ลงให้ตัวเดียวที่เข้าเลขเจ็ดนะครับ งวดนี้มาได้เลขหนึ่งตัวเลขทั้งสามสูตรไม่เหมือนกันเลยนะครับดังนั้น มันมีสูตรหลุดแน่นอนนะครับหรือมันจะหลุดทั้งสามสูตรก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับหรือมันอาจจะมาสูตรใดสูตรหนึ่งตอบได้ยากนะครับผมแล้วแต่ใครชอบนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาวิเคราะห์ให้ดูอีกทีนะว่า หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างงวดนี้ มันน่าจะเป็นตัวไหนนะครับมันจะมีสามตัวนี้ติดหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้ลงให้ดูเป็นข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ ใครจะชอบใครจะตามสูตร เก่างวดที่แล้ว ที่ได้เลขหนึ่งหรือจะตามสูตรใหม่ที่ผมทำข้อมูลไว้ได้สองกับสี่อันนี้ต้องไปพิจารณาดูก่อนนะครับว่าจะตรงหลักไหนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดใหม่ นะครับ ก็ต้องมาติดตามลุ้นกันอีกทีนะครับ <laughs> ว่างวดใหม่นี้จะ เลือกถูกหรือเปล่านะครับ อันนี้ข้อมูลที่ผมทำไว้เมื่อวานเนาะที่คำนวณให้วิ่งล่างง่ายๆนะครับ มันจะมีหก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นวิ่งล่างตัวเดียว สอง สี่ แล้วก็มีหนึ่ง เออ มันจะมาคู่กันได้ไหมนะครับ เพราะว่าแต่ตัวตัวเลขไม่เหมือนกันเลยนะครับ หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด นี่ผมว่ามันน่าจะมีนะครับ ไม่น่าจะหลุดหมดทั้งสองสูตรนะครับ ผมว่ามันน่าจะมีตัวหนึ่งแหละ ที่จะมาในสองสูตรนี้ ถ้าถามว่ามันชนตัวไหน มันชนที่หก กับเจ็ด นี่นะครับ มันชนหกกับเจ็ด ชน หกกับเจ็ด แต่จะเป็นตัวที่มาหรือเปล่า อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง หกกับเจ็ด มันจะมาคู่กันกับสอง สี่ หรือหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปเทียบสิบหน่วยดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นแค่ข้อมูลช่วงแรกเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ